ครับ กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำยายอรุณกับตาสมหวังเด้อค่ะเด้อ
สองคนนี่ล่ะมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวน้ำรองลง
สิลืมบ่ได้ ปิ้งปลาอีฮื้อค่ะ <laughs> ปิ้งปลาอีฮื้อป้าต้น <laughs> มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มื้อนี้น้องธิดาลาวสิเดินทางกลับ ได้ยินข่าวว่าฮอดโคราชแล้ว คืนมาบ่ไหวว่าซั่นว่า เพราะว่าเพิ่นคานอนอยู่โคราช มื้อนี้จั่งสิเดินทางต่อ ก็สิคือพุ้นล่ะค่ะ ประมาณสายๆ พุ้นละเที่ยงพุ้นละพี่น้อง จั่งสิฮอด
ท่านได้ตื่นดอกปานนี้
ทันได้ตื่นดอกปานนี้ <laughs> แต่ว่าเพิ่นบอกยายอยู่เด้ค่ะว่า ให้ยายกับตา ก่นคลองกล้าผักเลยเด้อว่าซั่นว่า ก็พ่อดักสิซื้อผักบุ้งให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ลืมเด้ เพิ่นยังบ่ทันได้ลืมอยู่คำพ่อดักเว้า <laughs> จั่งใดก็สิเอาผัก พ่อดักสิซื้อผักให้เด้อยายว่าซั่น กล้าผักเลยเฮาว่าซั่น กลับเมือนี่หนูสิไปซอยพุ้นเด้ เพิ่นว่า บ่ทันได้ลืมสัญญาพ่อดักอยู่ว่าซั่นค่ะ พ่อดักสัญญาไว้ว่าสิซื้อผักให้เพิ่น จะไปสัญญาซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อ อีพ่ออีแม่เฮาทั้งหลายก็ได้ จื่อดีขนาด <laughs> เมื่อวานนี้ปล่อยเพลงออกไปแล้วหกเพลง พี่น้องเฮาก็ไปฟังไป คันบ่ทันได้เข้าไปฟังก็ไปเด้อ ช่องครูศรีวิไล คันผู้ฟังแล้วเป็นจั่งใดแหน่ ม่วนบ่ เพิ่นฟังเพลงฟังลำ ตาหวังได้ฟังไป ม่วนบ่
มีแต่เพลงม่วน
ๆ แต่เพลงม่วนๆ เนาะ ข้อยละมักสาวนาผวารักตา กับอันนั้นแหม กับอันฝันรักฝันร้าย ดนตรีข้อยละมักฝันรักฝันร้าย ดนตรีนี่ โอ้ย สุดยอดอีหลี มักดนตรี มักเสียงอีหล่าลำ เป็นตาฮัก แต่เพลงม่วนๆ ลำก็เก่งเนาะ ธิดานี่เนาะ บ่ได้แท้มาลำเข้าท่าเลย เสียงบาดจาดจาดจาดเลย กินของง่ายนำกันเด้อพี่น้อง เป็นไงตา พอกินอยู่บ่ ซดน้ำเอา
น้ำบ่
<laughs> ซดน้ำลองเอา ตายมาก่อนตัก พี่น้องเฮาทันได้กินไป ไปทางไหนก็บิดแต่โตตลก เมื่อวานไปย่างห้างพ่อกับลูกก็พาลูกถอดเกิบย่าง <laughs> คนเขาก็สิหัวร้อนนะพี่น้อง
ที่ถอดเกิบ
มันเจ็บตีนเหรอ ไปใส่คัทชูเขาว่าง เจ็บตีนเหรอ พากันถอดเกิบย่างมาตัวบัดนี้ มันไปกราบพระบรมศพเพิ่นเนี่ย ไปอยู่แถวหน้าพุ้นเด้อ เห็นออกทีวีเนาะพี่น้อง ดีใจนำเนาะ เป็นบุญวาสนาบารมีหลาย ลูกหลานบ้านศรีวิไลเฮา ได้เข้ากราบพระบรมศพพระพันปีหลวง แล้วก็ได้ออกฮอดช่อง 7 เนาะ อยู่แถวหน้าพุ้นแม่ อู้ คักน้อย อีน้อยนางธิดาเฮา <laughs> เทิงแม่ผึ้ง เทิงแม่เจี๊ยบ เห็นออกชัดๆ เลยอยู่หน้า แถวหน้า เป็นบารมี เป็นบุญของลูกของหลาน ดีใจนำ น้องธิดาลาวก็เป็นหนึ่งในของเด็กน้อยลาวเนาะ ตาแม่นบ่ ได้เข้ากราบ ได้มีวาสนา ถือว่าบ่ธรรมดา แม่อ้ายมังกร มากินข้าวแม่ลูกหล่ะ ตายแล้ว มาเร็วๆ
บ่มีผู้พาเข้าไป เข้าไปบ่ได้บ่
ได้หมด เข้าไปได้ เพิ่นให้ประชาชนเข้าไหว้หมด เข้าไปได้คือกัน ต่างชาติก็เข้าไหว้ได้ ต่างชาติก็ถือพาสปอร์ต ประชาชนคนไทยก็ต้องถือบัตรประชาชนตรวจก่อนสิเข้าไป ยายอรุณก็เคยมีบุญวาสนาเทื่อหนึ่งอยู่ดอกค่ะ ได้ถวายมาลัยของเจ้าฟ้าหญิงนี่ล่ะ ไอ้วันวลี เด้อค่ะ ถวายมาลัยก่อนเพิ่นอยู่ โอ้ เพิ่นละเป็นกันเองค่ะ เพิ่นบ่ได้ถือเนื้อถือตัวเด้อพี่น้องเนาะ เว้าม่วน ครั้งเพิ่นเสด็จมาวัดถ้ำผาแด่น ก็ได้ถวายมาลัยกรเพิ่น แต่ว่าตอนพระราชินีสุธิดามานั่น ได้เข้าเฝ้าอยู่ บ่ได้ถวายมาลัยดอก เข้าเฝ้าใกล้ชิดอยู่ ห่างกัน ว่าเป็นแขนเดียวเหรอค่ะ เพิ่นเข้ามาทักทายอยู่ มื้อเช้านี่ฝนตกเด้พี่น้อง บ้านพี่น้องเฮาฝนตกบ่ ฝนรินแผ่วๆๆ ลงสารคามค่ะ เดี๋ยวผ้าคลุมเฟียงเลยสิตา เอาเฟียงไว้ถ่างัวถ่าควาย ให้เพิ่นอัดให้ ฝนตกตาสมหวังได้แล่นเอาผ้าปิดไว้ค่ะ ย้านฝนผ้าเน่า ธิดาไปสามคืนแล้วค่ะ คิดฮอดเด็กน้อยแล้วล่ะ สามมื้อสามคืนแล้ว มื้อนี้ล่ะมื้อที่สี่ มื้อเว็นก็สิตำบักแตงไว้ถ่าธิดาเลยค่ะ มื้อนี้ เปีย แตงข้าง แตงขาว ตาสมหวังเพิ่นมีในขายเด้อ หาผู้ใดอยากได้อยากไปปลูกสนใจ นี่ค่ะ หน่วยบักแตง <laughs> ไว้ถ้าตำค่ะ รุ่นนี้ไว้ถ้าตำ ไว้ถ้าตำถ้าซุป พี่น้องเฮาผู้ใดเคยกินซุปแตงบ่ แต่แม่นคนอีสานสมัยโบราณเก่าเฮานี่ ซุปแซ่บอยู่เนาะตา ซุปใส่อิหยังแหน่ก็ใส่ในอิหยัง
ใส่ในงา
ใส่ในงา แต่ว่าใส่ปลาทูนี่กับใส่ปลานิลอันใดนัวกว่ากัน
ปลาทูนัวกว่า
ปลาทูนัวกว่า
ซุปแตง ซุปบักมี่ ซุปใส่เนื้อปลา ซุปปลาทูบ่ได้จักแนว
ใส่ปลาทูนัวกว่า หอมหยังดอก มีเนื้อปลานิลบ่ได้ถาม <laughs> มื้อนี้ไคแน่เนาะ มีแนวซดน้ำรองคอ คันบ่มีแนวอาหารซดน้ำนี่มันแย่เฮา ไก่บ่อึดดิพี่น้อง ว่านตาสมหวังจับไก่ไปขาย ได้จักโต ห้าโต หกโต เพิ่นซื้อให้โล 80 บาท แต่ว่ามื้อเช้าไปซื้อเพิ่นมากินเด้อค่ะ บัดนี้ ซื้อไก่บ้านเพิ่น บ่กล้า มื้อนี้บ่มีผู้ขาเนาะ <laughs> ไปซื้อไก่เพิ่นตัวหนึ่ง 7 ขีดค่ะพี่น้อง เขาเจ้าขายให้ 150 บาท ก็อย่ามันเถาะ เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วแล้ว เฮาไปซื้อมาเฮ็ดกินโลด เพราะว่าเจ้าของก็บ่มีผู้กล้าเฮ็ด เลยได้ไก่มาตัวหนึ่งมาต้มค่ะ ร้อยจักบาทอะ 150 บาท ประมาณ 7 ขีด ประมาณ 7 ขีด เบิ่งมันปากลงส่ำนี้ เอามากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้กินมาเด้อ จ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ อาจ้า
กินแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ